สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นมีดของโคลัมเบียนะครับ เป็นด้ามเขาเนี่ย จะออกแบบนะฮะเป็นแบบลายเขากวางนะแต่ว่าไม่ได้เขากวางแท้ 100% นะครับ แต่เป็นเรซิ่งนะฮะนะครับ แต่ว่าเขาเป็นลายเขากวางนะฮะมีด้วยกันทั้งหมด4เล่มนะครับวันนี้นะ มานำเสนอนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว HA23 นะฮะ ตัวนี้เขาจะมีตัวล็อก2ชั้นนะฮะนะครับ แต่ละตัวมีตัวล็อก2ชั้นอยู่แล้วที่ปอกเขานะที่ซองเขานะแล้วก็ด้านหลังนี่เขาจะมี ช่องเนี่ยสำหรับไว้คล้องกับเข็มขัดนะครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะใบมีดเขาเนี่ย จะมีสกรีนนะฮะสกรีนที่ใบมีดนะครับเห็นไหมแล้วก็จะมีมีดเขาจะเป็นคลื่นนะเป็นสันเห็นไหมสันมีดก็เป็นคลื่น แล้วก็ตัวบางมือเนี่ยเป็นทองเหลืองนะฮะ นี่ครับ ตัวก้นเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้นะฮะน้ำหนักนะฮะ น้ำหนักเขาอยู่ที่320กรัมนะครับ ความยาวอยู่ที่31 cm นะครับใบมีดเนี่ย ใบมีดนะฮะ ยาว19 cm ด้ามนะฮะด้ามเขาเนี่ย ยาว 11.5 cm นะครับ ใบมีดกว้างนะฮะ3.5 นะครับ ตัวสันนะฮะสันนี่หนา4มิลนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เขาจะมีปอกนะฮะปอกพลาสติกเนี่ยฮะแถมให้ทุกตัวเลยนะฮะเพราะว่า ปอกนี้นะประโยชน์ของเขานะฮะเวลาเก็บมีดเนี่ยนะครับ นะฮะ ไม่ทะลุซองนะฮะนะครับจะช่วยไม่ให้มีดเนี่ยทะลุซอง หมายเลข2นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น HA นะฮะ79นะครับ ตัวนี้นะก็จะมีหมุดนะฮะปัก2ตัวนะฮะที่ด้ามเขานะฮะแล้วก็จะมีตัวซ้อร่องนะฮะ ซ้อร่องลึกเนี่ยจะเป็นดอกลายดอกไม้นะฮะเนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยครับมีตัวซ้อร่องลึกนะครับเป็นลายดอกไม้นะครับ ด้ามเนี่ยเป็นสเตนเลสนะครับตัวบางมือเป็นสเตนเลส ใบมีดเนี่ยเป็นสเตนเลสนะครับนะฮะ ตัวนี้ฮะน้ำหนักก็อยู่ที่285กรัมนะครับ ใบมีดนะ ความยาวอยู่ที่31 cm นะครับ ใบมีดเนี่ยยาว18 cm ด้ามนะฮะด้ามเนี่ย ยาว 11.5 cm นะครับตัวสันเนี่ยหนา4มิลนะครับ ใบมีดกว้างก็ 3.6 นะครับ 3.7 cm นะครับความกว้างเขานะฮะ สวยนะตัวนี้สวยนะครับ เบอร์ที่3นะครับหมายเลข3นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น SA 49ตัวนี้นะฮะ นะครับ น้ำหนักอยู่ที่375กรัม ยาวก็อยู่ที่30 cm นะครับใบมีดเนี่ยยาว18 cm นะครับ ด้ามนะฮะด้ามนี้ยาว 11.6 cm นะครับด้ามเขานะครับ ตัวนี้เขาจะมีปักหมุดทองเหลืองนะฮะ3ตัวนะฮะนะครับแล้วก็จะมีตัวเนี่ยจะเป็นมีตัวเซาะนะฮะเป็นลายนะฮะซ่องร่องลึกนะฮะนะครับสองตัวเลยนะฮะนะครับ ตรงกลางกับตรงสันนะฮะตรงสันบางมือนี่นะฮะนี่ครับสวยงามนะครับ ตรงนี้ออกแบบเป็นลายดอกไม้นะครับ เนี่ยเป็นลายนะฮะซ่องร่องลึกนะครับสวยงาม บางมือเป็นสเตนเลสตัวบางมือเนี่ยเป็นสเตนเลสนะครับใบมีดเป็นสเตนเลสนะครับ สันหนา4 มิล ตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น HA 61นะครับ61นะฮะ ตัวสันนี่เป็นคลื่นเนี่ยตัวสันนี้ก็จะเป็นฟันปลานะครับต้นสันนะฮะตัวนี้สวยงามนะครับสันเขาเนี่ย แล้วก็ใบมีดสเตนเลสนะครับ บางมือเป็นสเตนเลสนะครับบางมือเขานะฮะ ตัวด้ามเนี่ยเป็นรีซิ่งลายเขากวางนะครับ ตัวนี้นะฮะน้ำหนักอยู่ที่270กรัมนะครับ ความยาวก็อยู่ที่30 cm นะครับใบมีดนี่ยาว18 cm นะครับ ด้ามนี่ยาว11.2 cm นะครับสันหนา4มิลนะครับ ใบมีดนี่หนาก็ 3.5 cm นะครับ สำหรับราคานะครับสี่เล่มเนี่ยนะครับราคาเท่ากันนะครับ ราคาก็อยู่ที่290 บาทนะครับ ราคา290นะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดลูกกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ยมาลงรับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ